คุณวิทย์มาพร้อมกับเรื่องราว ประสบการณ์ตรงนะครับสมัยที่เริ่มต้นเป็นเซลแมนและก็ได้เจอเรื่องแปลกๆชวนขนหัวลุกจากลูกค้ารายหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาครับ คุณวิทย์ใช้ชื่อเรื่องสั้นๆว่าแฝดครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าหน้าอาชีพ เซลแมนเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มักจะพบเจอเรื่องราวพวกนี้ บ่อยครั้งนะครับเพราะว่าเขาเหล่านี้ต้องเดินทาง ไปนอนค้างพักอ้างแรมอยู่ตามต่างจังหวัด แล้วก็ที่เราเข้าใจกันครับว่าโรงแรมเซลแมนนะฮะก็จะเป็นโรงแรม ประมาณหนึ่ง ประมาณสัก2 ดาว ไม่น่าถึง3 ดาวนะครับเพราะว่าส่วนมากจะเป็นทางบริษัทเนี่ยเขาจัดหาไว้ให้นอน มักจะเจอเรื่องราวแปลกๆครับ เดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นเรื่องต่อไปครับสวัสดีครับคุณวิทย์
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
โอ้โหเสียงดังฟังชัดดีจังเลยนะฮะคุณวิทย์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> ครับผม อ๋อผมอยู่ที่โคราชครับ
อยู่ที่นครราชสีมาเลยนะฮะเป็นไงบ้างครับตอนนี้น้ำท่วมโคราชได้ข่าวมาท่วมเยอะไหม
ครับผม ทางเขตบ้านผมทางออกมาทางนี้ไม่มีฝนนะครับ
เอาเหรอทางไหนครับเนี่ย
ครับผม ออกทางวังน้ำเขียวเนี่ยครับ
อ๋อทางวังน้ำเขียวฝนไม่มี
ครับผม
แต่ในโคราช
ก็ลุ้นให้มันตกเพราะว่าทางบ้านก็ทำเกษตรอยู่บ้างก็ไม่ค่อยตก
อุ้ยแปลกเนาะเขาตกกันแบบปึ้มบึ้มบึ้ม
แต่ในโคราชมันตกนะในตัวเมืองตก
ใช่ ที่กรุงเทพก็ตกหนักตกแบบน้ำท่วมเลยนะฮะแต่แถววังน้ำเขียวไม่ตกแปลกดี
คือจังหวัดมันเป็นจังหวัดใหญ่ครับพี่แจ๊ค
ฮะฮะ
จังหวัดใหญ่แล้วมันก็พื้นที่มันแบบยังไงอะ
ครับ
ผมก็พูดไม่ถูกนะ
นะครับก็
มาก็มาปล่อยๆแบบเหมือนกับมันแกล้งคนในเมืองไง
ดันไปตกหนักในเมืองซะงั้น
มันนอกมันมาตก
นะฮะ
ใช่ครับผม
มาคุณวิทย์มาว่ากันถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นสมัยที่ตอนที่คุณวิทย์เนี่ยเป็นเซลแมนถูกไหม
ครับผมเป็นเซลล์ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะพี่แจ๊คนะ
ได้เลยฮะได้เลยฮะ
ครับมันก็เป็นเรื่องของ เรื่องแฝดนะครับ
ครับ
ก็สมัยก่อนนะครับเมื่อปีพ.ศ. 4546เนี่ย ผมทำงานเป็นเซลล์ของบริษัทหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็คือขอย้อนนิดนึงเพราะว่ามันจะสรุปในเรื่องราวก็ต้องรู้จากอาชีพของผมก่อน คือผมเนี่ยจะมีเซลล์ของผมเนี่ย พี่แจ๊คจะเห็น พวกที่ไปส่งของตามร้าน ยี่ปัวไหมครับจะเป็น เซลล์สหพัฒน์เซลล์อะไรมันก็จะมีลูกน้องหนึ่งคน
เคย ฮะ ฮะฮะ
แล้วก็มีคนขับหนึ่งคนแล้วก็เซลล์หนึ่งคน
ครับ
ในทีมเนี่ยมันจะมี3คน ผมก็จะเป็นเซลล์คนหนึ่ง แต่ทีนี้ผมเนี่ยเป็นเซลล์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เขาเรียกว่า
ครับ
ภาษาคือว่าเป็นเซลล์สำรอง
อืม
มันจะไม่ใช่ตัวจริง
ฮะ
ในหนึ่งเขาจะมีสายที่ขึ้นกันนะครับผมก็จะมีสาย A ก็จะไปอำเภอนี้
อืม
สาย B ไปอำเภอนี้สาย C ไปอำเภอนี้
ครับ
มันจะครบทั้งหมด7สาย7วันนะครับ
อืมอืม
และเซลล์ต่อละสายเนี่ยเซลล์หลักเนี่ยนะครับ เขาจะมีวันหยุดของเขาตามระเบียบของบริษัทนะครับพี่ก็คือจะหยุด
ครับ
อย่างสาย A เขาจะหยุดวันจันทร์อย่างเงี้ย
อืม
พอสาย A อยู่วันจันทร์ว่าผมที่เป็นสำรองผมก็ต้องขึ้นแทน
อืม
เพราะว่าบริษัทจะหยุดไม่ได้ครับผมก็ต้องขึ้นไปขายของสาย
ครับ
A
อ่า
พอสาย B อยู่วันอังคาร ผมก็ต้องขึ้นไปเป็นเซลล์สาย B ก็คือเปลี่ยนเซลล์ครับแต่จะไม่เปลี่ยนพวกคนขับแล้วก็ลูกน้องครับ
อ่า เรียกว่าใครหยุดเราก็จะไปแทนว่าอย่างนั้นเถอะ
คนยกของ ใช่ครับผมเราก็จะไปแทนจุดนั้นจุดนั้นไป
อ่าอ่าอ่า ครับ
ทีนี้เรื่องมันเกิดตรงที่ว่า สาย B วันพุธผมจำได้สาย C วันพุธ
อืม
ผมจะขึ้นไปส่งของ ไปเป็นเซลล์วันพุธเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นเลยครับเนี่ย
อืม
ลักษณะร้านของแกเนี่ยมันก็จะเป็นตึก มันจะเรียกตึกยังไงพี่มันเป็นห้องแถวแบบอาคารโบราณนะพี่ก็คือ
อืม ครับ
เป็นไม้
อืม
คล้ายๆ ผนังติดกันนะพี่แล้วก็จะมีประตู
อืม
ที่ดึงข้างอะพี่ไม่ใช่ประตูม้วนนะประตูดึงข้างที่ดังแก๊กๆอะพี่
อ่าอ่าโอเค
และชั้นบนก็จะเป็นไม้มีหน้าต่างมีอะไรที่เป็นไม้แล้วมีเหล็กดัด
อ่า
คือมันค่อนข้างโบราณแต่ว่า
ครับ
ด้วยที่เขาอยู่เพราะว่ามันพื้นที่มันทางธุรกิจอะพี่มันค้าขายดีอะพี่ถึงมันจะเก่ามันทำเงินได้เยอะ
อืมอืม ครับ
ก็สิ่งแรกที่เราเข้าไปเนาะด้วยสไตล์เราเป็นเซลล์ พี่แจ๊คเคยเห็นรูปที่เขาติดตาม ร้านไว้ที่เราเข้าไปรูปรับปริญญา
อืมอืมอืม
รูปแต่งงานรูปอะไรก็จะติดโชว์ใช่ไหม
ครับ
พอดีเข้าไปสะดุดร้านร้านหนึ่งแกชื่อชัยนะครับ
ฮะ
ผมไปเห็นรูปแต่งงานแกเนี่ย แปลกกว่าที่อื่น
อ่า
คือ มันมีเจ้าสาวสองคน
เออ เป็นเจ้าสาวสองคนเจ้าบ่าวคนเดียว
ก็คือ ใช่ครับผมก็
ไม่ใช่เพื่อนเจ้าสาวนะ
ไม่ใช่ครับผมก็คือ
อ่า
สรุปแล้วคือแกได้เมียเป็นฝาแฝด
อ๋ออ่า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 
คือมันแปลกมากคือมันเจ๋งตรงแค่เราก็สะดุด
ครับ
เราก็เข้าไปถามเฮีย เนี่ยเสน่ห์แรงมีของดีอะไรหรือเปล่าอะไรก็คุยกันถูกคอครับ
อืม อืมอืม
จังหวะที่เราเข้าไปก็คือ เจ๊นะครับแกก็จะแฟนแก เป็นคนที่นิสัยดีมากผมต้องบอกก่อนนะพี่นะ
ครับ
เป็นผู้หญิงผมสั้นที่ผมเจอนะ
อืม
ตัวผมผอมเล็กๆขาวๆ
ครับ
ก็สาวจีนเนี่ยพี่
อืม
นะครับแต่อายุก็ประมาณ45-50โดยประมาณนั้นนะพี่นะ ก็จะเอาขนมมาให้เอาน้ำมาให้เราก็คุยกัน
อืม
ถูกคอพี่ค่อนข้างถูกคอแล้วก็ ส่วนลดต่างๆแล้วเราก็คุยภาษาแนะนำ present สินค้าไปแกก็ค่อนข้างที่โอเค
ครับ
แล้วก็คุยกันถูกคอ ทุกครั้งที่ผมขึ้นสายวันพุธเนี่ย ผมจะใช้เวลามาหยุดที่ร้านเฮียชัยนี่นานเป็นพิเศษ
ครับ
เพราะว่า มันแบบได้คุยกับเฮียแล้วบางทีเราก็
อ่า
สนทนากันชอบเรื่องพระเครื่องบ้างอะไรก็คุยกันยาวไป
อ่า คือคุยกันถูกคอว่างั้น
ใช่ครับผมมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ทีนี้
อืมอืม ครับ
กฎของบริษัทผมเนี่ย คือ เซลล์ทุกคนเนี่ยปล่อยเครดิตได้เต็มที่แต่
อืม
วันที่30ของทุกเดือนเนี่ย
ครับ
จะต้องปิดเครดิตนั้นให้ได้ก็คือว่า
อืม
ลูกค้าเนี่ย สามารถรับเครดิตจากเซลล์ไปได้แต่วันที่30ต้องคืนเงิน
อืมอืม
ก็คือต้องปิดให้เป็นศูนย์
ครับ
จะวันจะเป็นตายร้ายดีไงก็ได้วันที่30มันต้องไม่มีหนี้พี่
อืมอืม
ถ้าเซลล์เก็บไม่ได้เซลล์ก็ต้องเป็นหนี้
อืมเซลล์ต้องรับผิดชอบ
คือลักษณะรับผิดชอบครับผม
ครับครับครับ
ก็ ลักษณะก็คือว่า ผมอยู่อย่างเงี้ยกับร้านเฮียเนี่ยผูกพันเห็นเจ๊คนเนี้ยตลอด
อืม
ประมาณเดือนกว่า
ครับ
ก็เรื่องที่มันเกิดก็คือว่าประมาณสักว่า ก่อนที่จะสิ้นเดือนก็ประมาณ ก่อนที่จะสิ้นเดือนก็ก่อนที่วันที่30ผมก็ไป
อืม
ร้านแกแล้ววันนี้ไปเจอเฮีย
ครับ
ก็คุยกันไม่นาน ผมก็คุยเฮียวันนี้อย่างนี้นี่บอกว่า เจ๊ใหญ่ไม่สบายนะ
อืม
เฮียต้องไปโรงพยาบาล
ครับ
ผมก็ไม่เจอเจ๊ที่เอาน้ำเอาขนมมาให้นะ
อ่า
ผมก็เข้าใจแกแหละอารมณ์ก็ไม่ค่อยได้ซื้อของ แกบอกวันนี้ไม่ได้ลงไม่ได้เอาอะไรเพิ่มนะวิทย์แกบอกนี่ก็คือ
อ่า
มีปัญหาหน่อยนึงก็คือเจ๊ไม่สบายมาก
ครับ
แกก็เข้าไป ก็ ออกไปหาแฟนที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
อืมอืม
สรุปนะคือ เจ๊นี่แกป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
อืมค่ะเจ๊ใหญ่นะฮะ
นะครับ ใช่เจ๊ใหญ่แกป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็คือแฟนแกนั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนชื่อใหญ่นะพี่นะ
อืม อืมอืม
ก็คือแฟนแกคนนึงแกป่วย
ครับ
แกก็หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่ง เจ๊แกบอกว่าแต่ คนพี่เนี่ยก็เสียนะครับเสียชีวิตไอ้วันเสียนั้นเป็นวันพุธที่30พี่
อ่าอ่า ครับ
ความซวยของผมก็คือ
ที่เราต้องไปเก็บตังค์พอดี
ไอ้ เราต้องไปเก็บตังค์แทนเขาอะพี่โอ้โหไม่อารมณ์ตอนนั้นผมแบบ
เออ เออเออเออ ครับ
งานศพเขาด้วย
อืม
เขาก็โทรเข้าเครื่องผมเลยบอกอ้าววิทย์ไม่เป็นไรเฮียเข้าใจ
อืม
คือลูกค้าเขาไม่อยากเสียเครดิตนะพี่ถ้าเขาเสียเครดิตเขาจะไม่ได้รับส่วนลด
ครับ
ในการที่เขาจ่ายหนี้พี่ผมเข้าใจเขาแหละ
อืม ครับ
เราก็ ไปที่วัดเลยเก็บหนี้ที่วัดเลย
อืม อ่าฮะ
เข้าไปก็ไปเจอศพไปก็ไปกราบศพ เจ๊เข้าไปทุกอย่างก็กราบ ทุกอย่างลงตัวแต่ที่นี้ก็ เฮียก็เดินลงมาหาผม ก็อารมณ์เศร้าๆนะ
ครับ
วิทย์เดี๋ยว เจ๊เล็กนะ
อืม
ไปเอาเงินอยู่แล้วก็จะไปตลาดไปซื้อของด้วย
อืม ครับ
เดี๋ยววิทย์ได้เข้าไปที่ร้านแล้วกันเจ๊เล็กอยู่ร้านนึงเนี่ย
อืมอืม
ผมก็โอเคครับเฮียเดี๋ยวเนี่ยผมเสียใจด้วยแล้วกันคุยกัน
อืม
ก็บอกคนขับรถแล้วก็ลูกน้องขับไปที่ร้าน
อืม
พอขับไปหน้าร้านที่ ไปถึงหน้าร้านนะพี่ก็
ครับ
ร้านข้างๆก็รู้สึกว่าจะปิดด้วยเพราะว่าเป็นญาติกัน
อืม
นะครับญาติกันเพราะว่าในห้องแถวเป็นห้องแถวของ เป็นเครือญาติกันเขาปิดไปงานศพครับพี่
ครับ ครับ
มันบรรยากาศเงียบมันแบบไม่มีอะไรแบบนั่นนะพี่ก็คือ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเราก็เข้าไปเดินไป กดออดเรียก น้องสาวแกนะ
อืม
ว่าจะไปเก็บหนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ
สักพักหนึ่งเนี่ยล
อืม
มมาพี่แรง ช่วงนั้นผมจำได้เลยประมาณบ่ายสองบ่ายสามเองนะลมแรงพัด
ครับ อืมอืม ครับ
เราก็เห็นเจ๊เนี่ยแหละ ยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นบนนะพี่นะมันจะหลบๆหน่อยนะมันจะเป็นที่ผมบอก
อืม ครับ อืม
พี่ลองจินตนาการดูมันจะเป็นเหล็กดัด
ครับ
แต่จะไม่มีบานหน้าต่างปิดเปิดนะเป็นเหล็กดัดแล้วเป็นผ้าม่านเลย
อ่าอ่า
เป็นอาคารแกก็ยืนอยู่ แล้วก็ร้องไห้
อ่า
ตาแดงร้องไห้ จังหวะที่ผมเห็นเนี่ยแกร้องไห้อยู่ก็คือแต่ไม่ได้ยินเสียงไงนะแกร้องไห้แบบเห็นน้ำตาแกไหล
ครับ
ผมบอกเจ๊โทษนะครับผมมาเก็บเงินหน่อยครับเจ๊
อืมอืมอืม
เพราะผมยังไม่ได้อะไรเลยลูกน้องผมว่าคนขับรถยังวิ่งไปแล้ว
อ้าววิ่งไปทำไมอ่ะ
อารมณ์นั้นผมไม่กลัวผีนะผมโคตรโมโหผมบอกตรง
อ่า ครับ
พี่สาวเขาตาย
อ่า
แล้ว ทำอะไรมันเล่นเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรผมก็โมโหแบบ
อ่าอ่า
จะบ้าเขาเป็นฝาแฝดก็รู้อยู่ไม่ผมไม่ขำนะผมบอกเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
ผมก็หันไปเช็คบอกเจ๊เรียกทีนี้ไม่เห็นละพี่
อ้าวหายไปแล้วเออเออ
หายไปละ ไม่เห็นละ
ครับ
ไม่เห็น เรียกก็ไม่เปิด หายไป สักพักหนึ่งเฮียโทรเข้ามา
อืม
ตอนนั้นนะพี่แจ๊คโทรศัพท์จำได้เลยถ้านึกถึงบรรยากาศเก่า3310เลยตอนนั้น
อ่า อ่าจำได้ฮะอ่า
ฮิตมาก <laughs> เสียงดังขึ้นมาว่าผมก็ รับสาย วิทย์พอดี เจ๊เล็กถึงวัดนะเดี๋ยวไปเก็บเงินที่นี่พอดีแกแวะเข้าไปตลาด
อ่า อ้าว
ผมก็งงอะไรวะเมื่อกี้ยังเจออยู่
อ้าวอ่า ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่คิดอะไรมากตอนนั้นก็ไปวัดดีกว่า ผมก็บอกแต่ลูกน้องกับคนขับผม กว่าผมจะตามได้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะผมก็
อ่าอ่า
เร่งโทรตามก็สั่นๆบอกผีหลอกผีหลอกผมบอก จะผีอะไรก็เขาเป็นแฝดกันพี่เล่นอย่างนี้ไม่
ครับ
work นะผมบอก
อืม
รถขับก็พี่ที่วัดพี่เป็นวัดวัดหนึ่งครับพี่
ครับ
มันจะอยู่แถวตลาดรถไฟขอนแก่นวัดเนี้ย
อือฮึ
นะครับ เข้าไปปั๊บ ก็ไปที่งานศพไปที่ศาลานะครับ
อืม
ก็เฮียก็ไปเจอเฮียบอกเอ้ยโทษทีพอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยเจ๊แกแวะไปวัด
อืม
ไปไม่ไปวัดไปตลาด
ครับ
เพื่อไปซื้อกับข้าวไปซื้อของมาทำ ของไปเลี้ยงงานศพอะไรเงี้ย
ครับ
อยู่ในครัวนะไปดูคนงานทำของในครัวผมก็เดินเข้าไปโอ้โห ผมก็แบบจังหวะนั้นนะคือแจ๊คผมก็เดินเข้าไปก็ไปเก็บหนี้ไปเก็บเงินนะ
อืม
พอไปเจอเนี่ยพี่ผมโอ้โห
ทำไมอ่ะ
น้องสาวแกเนี่ยพี่แบบ ผมช็อกพี่แบบ
อ่า
ผมเจอคนเป็นแล้วผมช็อกยิ่งกว่าผมเห็นผี
อ่า ครับ
น้องสาวแกเนี่ยเป็นผู้หญิงอ้วนๆแล้วก็ผมยาวๆ แต่ดูออกเลยเขาเป็นฝาแฝดกัน
อ้าว
แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่อ้วน
เออ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อน
ผมว่า คือในลักษณะงานผมเนี่ยผมจะไปเฉพาะวันพุธไงพี่
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าคนขับรถกับลูกน้องผมเขาไปทุกวันเขารู้
โอ้ โอ้มีหน้าเขาถึงวิ่งเออเพราะเขารู้ว่าถ้าเป็นเจ๊เล็กเนี่ย
ไอ้ผมนี่แบบ ผมไม่พูดไม่ออกเลย
ถ้าเขารู้ว่าเป็นเจ๊เล็กเนี่ยคือต้องเป็นทรงนี้
เขาก็เป็นอ้วนแล้วก็ผมยาวเพราะแกไม่ป่วย
อ่า แต่ที่เห็นที่บ้านเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เออเออเออขนลุก
ผมโอ้โหอะไรวะแบบ คือมันพี่เคยเห็นไหมว่า ไอเราเจอผีเนี่ยสมมตินะมันก็จะแบบขนหัวลุกนะไอ้นี่เจอคนมันเป็นเนี่ยพี่มันสันหลังมันแวบแล้วมือมันชาแล้วพี่แบบ
เออเออ ครับ ครับ
พูดไม่ออกอะพี่แล้วอะไรวะ
อืม
แบบจับเรื่องตนปลายไม่ถูกผมก็แบบ เงินอะไรก็ไม่ได้เก็บไว้อึ้งไปนานเลยนะพี่นะ
ครับครับ
จนมาเล่าเรื่องให้เฮียฟังก็บอกอ๋อทุกทีที่วิทย์เจอก็คือพี่สาวเขา
อ่า อ่า
เพราะผมไม่เคยเจอเจ๊คนนี้เพราะแกไม่ค่อยสูงสิงคือนิสัยคนละคนไม่ค่อยออกมารับแขก
อ่า
แต่ว่าจะกินกินแล้วก็นั่งนั่งนอนนอนก็อ้วนกว่าเนี่ยก็คือมันแบบมันต่างกันนะพี่ของแฝด
ครับ ครับ
เรื่องมาเป็นแบบนี้ผมก็แบบ
อุ้ย
แต่จังหวะที่เห็นเนี่ยมันเห็นแวบเดียวจริงนะพี่นะก็คือแบบ
อ่า
ไม่เกิน1 นาทีที่เห็น
อ่า
พี่เห็นแกบนหน้าต่างก็ยัง
คือลักษณะที่เห็นเนี่ยคือแน่นอนว่าเห็นเห็นแน่ๆแหละเพราะว่าทั้งคนขับรถแล้วก็ทีมงานเราเนี่ยวิ่งหนีไปแล้วแสดงว่าเขาต้องเห็นเหมือนกัน
เห็นครับผมเห็นแน่นอนครับ
โอ้โห
ต่างคนต่างยืนยันเห็น
โอ้
แล้วไอ้เรื่องที่ผู้หญิงมาร้องไห้เนี่ยไอ้เราก็รู้เขาเป็น
อืม
พี่สาวเขาเสียเขาก็ต้องร้องไอ้มันธรรมดาเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับครับ อ่า เข้าใจเออ
ไอ้จังหวะที่เราไปเจอเขาพี่แบบมันแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยเจอเข้ามาแบบ
เออ
โอ้โหขนหลังแบบลุกแบบพูดไม่ออกอะพี่จะแบบ คือไอ้คนเห็นผีแล้ว
อืมอืม
ช็อกเนี่ยโอเคพี่แต่ที่พี่เห็นคนเป็นๆแล้วพี่ช็อกเนี่ย
ครับ
อารมณ์นี่พี่อธิบายยากกันนะพี่นะ
เออ เข้าใจฮะคือถ้าถามว่าอยู่ณอารมณ์ตอนนั้นเฮ้ยน่ากลัวนะคุณวิทย์ นะครับคือเรามาเห็นจริงๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอเอาเราเรียกแทนสรรพนามไปเลยเราไม่เคยเจอเจ๊เล็ก นะครับแต่ทีมงานเราคนอื่นเนี่ยจะเจอเจ๊เล็กบ่อยจะรู้ว่า
ครับผมโอเคครับ ใช่ครับผม
ถ้าเจ๊เล็กอยู่บ้านเนี่ยเจ๊เล็กต้องเป็นคนนี้นะ แต่วันนั้นเนี่ยเขารู้กันแล้วว่าเจ๊ใหญ่เสียไปแล้วแต่คนที่เจอที่บ้านเนี่ยไม่ใช่เจ๊เล็กแต่เป็นเจ๊ใหญ่ที่ตายไปแล้วเขาถึงวิ่งหนีเฮ้ยน่ากลัวเออเออ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม แล้วมันก็แบบมันเป็นอะไรที่เราผมว่าแบบ
เออ
มันแบบ มันก็ไม่ได้มาแบบคือแลบลิ้นปิ้นตาหรอกแต่มัน
อ่า
คล้ายๆกับว่ามันกลางวันอะพี่มันแบบ
ครับ
มันจิตท้ายหรืออะไรผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าไอ้มุมที่เจอแกมันก็อยู่ในมุมในห้องก็คือด้านบนหน้าต่างมันก็ไม่ได้แบบว่าจะ
อืม ครับ ครับ
แต่รู้ว่าเป็นแกพี่รู้ว่าเป็นแกเนี่ย
อืม ฮะ
แต่ก็แบบ ตอนนั้นไม่กลัวพี่ตอนเจอผีไม่กลัวนะ
ครับ เออแต่มากลัวมาขนลุกตอนเจอคนเป็นๆนี่แหละ
น้องสาวก็ยังพูดเลยเอาเซลเป็นไรเซลเป็นไรผมก็บอก
เออ
ผมไม่แบบพูดแบบไม่ออกอะพี่แบบ
เออ
สั่นๆแบบจะติดอ่างไม่เป็นไรเจ๊แบบ
แล้วตอนที่เราเล่าให้เฮียเขาฟังเฮียเขามีอาการเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้พี่ชั่วโมงนั้นพี่กล้าเล่าครับผมไม่กล้าเล่าแล้ว
อ๋อไม่กล้าเล่าใช่ไหม
ครับต้องมาหลังจากนั้นก็มาเล่านะพี่หลังจาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
เสร็จงานศพไปสักพักแกก็บอก
นั่นแหละตอนที่มาเล่าให้แกฟังแกมีอาการเป็นไงบ้าง
ก็เสียใจบอกว่า แกบอกว่าคนที่เอาขนมเอาน้ำมาให้วิทย์ทุกทีเนี่ยไม่ใช่
อืม รู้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 อ่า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 
เจ๊เล็กนะเป็นแฝดอีกคนหนึ่ง
ฮะฮะ
คือแกผอมแล้วผมสั้นแกขาว
อืม
คือไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงอายุ40กว่าแล้วก็
อืม
จะรักษาหุ่นได้ขนาดนี้ที่มันรู้ทีหลังคือแกป่วยไงพี่แจ๊คแกป่
ครับ ครับครับ โอ
วยก็ทำให้แกผอมไงครับ
้
ส่วนอีกคนนึงแกไม่ป่วยแกก็อ้วนอ่ะแกไม่ได้ทำอะไรอ่ะแกสบายอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
แต่รู้ว่าหน้าคนเราหน้าเหมือนกันนะพี่แต่เปลี่ยนลุคแค่ว่าอ้วนกับผอมเฉย
อืมงานงอกอันนี้ต้องบอกว่างานงอกงานเข้า
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นล่ะฮะเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปเราต้องไปเก็บตังค์ที่นั่นอยู่อ่ะคุณวิทย์หรือว่าต้อง
คือ ก็
อืม
เข้าได้ปกติครับพี่แต่ว่ามันก็
อืม
ผมไม่ได้เก็บตังค์คือ ถ้ามันตรงวันที่ 30ถึงจะต้องเก็บแต่
หมายถึงว่าเข้าไปทำงานทำงานกับเขาไปขายของกับเขาอยู่เหมือนเดิม
ครับผมแต่
อืม
โอ้พี่จังหวะเข้าไปมันก็ สยองสยองกันนะพี่แต่ไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรมากเพราะว่ามันงานเนาะ
ยังอืม อ๋อ
ถ้ามัวแต่ไปกลัวอยู่ก็จะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะพี่ตอนนั้น
ครับ ครับ
จบใหม่ๆด้วยมันก็จะไม่ได้อะไรอ่ะ
อ่า
จะไม่มีกินเอาไงพี่มันก็จะหวังกำลังจะ3
ครับ
เดือนทดสอบงานอะไรเงี้ย
อืม
เขาใช้เข้าไปแต่เรื่องนี้ดังนะครับพี่ในกลุ่มเซลล์ด้วยกันรู้นี่
จะรู้เลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่า
เออ
เขารู้ก็คือเวลาไปถึงโรงงานแล้วก็คุยกันเรื่องนี้
ครับน่ากลัวฮะ
เรื่องผมไปแข็ง กับไอ้น้องสาวก็เลยไปยืนทื่ออยู่
อืมอืม ครับ
มันพูดอะไรไม่ออกจริงนะพี่ชั่วโมงนั้นคือต้องเข้าใจว่าแบบ
เข้าใจเข้าใจ เออ
เจอคนเป็นแล้วช็อก
ครับ
พี่แจ็คมัน ไม่รู้มันน่ากลัวหรือเปล่าเรื่องแบบนี้แต่ว่าผมว่ามัน
อืม น่ากลัว
ไม่ได้มา
ฟังแล้วตื่นเต้นดีนะฮะอ่ะได้ครับคุณวิทย์จ๋านะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังแล้วโอ้โหแล้วคุณวิทย์เป็นคนเล่าเรื่องดีด้วยขอบคุณมากๆฮะที่โทรมาเล่า
ใช่ครับผมครับผม จังหวะที่ผมเป็น
อ่า
เซลล์เนี่ย คือมันย้ายที่บ่อยที่ทำงานบ่อยโอ้เรื่องพวกนี้เยอะพี่แจ็คไปหลายๆจังหวัดนั้น
ครับครับ ได้
เดี๋ยวมีเวลาผมจะไปฝากเรื่องไว้ที่พี่บัตรแล้วกันครับเพราะว่า
จัดมาฮะอืม
วันนี้ก็ คุยไปด้วยก็นั่นด้วยเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันพระด้วยไอ้พี่มัน
อืมอืม ครับได้ได้
น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
โอเคนะฮะเดี๋ยวถ้า
ขอบคุณมากๆนะครับพี่แจ็คที่ให้โอกาสก็ฟังพี่แจ็คมาตลอดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมยังตลกตัวเองอยู่ผมฟังพี่แจ็ค
มี เอา โอเคเอา ฮะ
ผ่านอินเทอร์เน็ตแต่ว่าฟังเป็นวิทยุออนไลน์
ครับ อ๋อครับ
สมัยก่อนนี่มันแบบเทคโนโลยีเนาะ
อ่า อ่าอ่า
ฟังวิทยุออนไลน์ผ่านเน็ต
ครับ
ทุกวันนี้เห็นหน้าพี่แจ็คจัดรายการก็
ขอบคุณมาก
พี่แจ็คเป็นคนที่แบบ คืออะไรนะมี acting ในการพูดแล้วพี่แบบ ออกหน้าออกตาพี่ผมชอบอ่ะพี่
<laughs> ผมมีอรรถรสมีอรรถรสนะฮะได้ขอบคุณมาก
พี่ดูหน้า เนี่ยรถเราฟังเราเห็น
ครับผม
ขอบคุณมากมากครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ